วันนี้ต้อนรับสู่ช่องน้ำข้าว Channel นะคะ หลายๆคนอาจจะคิดนะคะว่าเขาเนี่ยหายไปไหนเป็นปี ซึ่งเขาไม่มีเวลาจะทำคลิปนะคะ เพราะว่า เรื่องแบบว่าเมื่อปีที่แล้วอ่ะเขาอยากได้เกรดสี่ คือว่าเขาอยากได้เกรดสี่ปกติเขาแบบ คือเขาอยากคือแบบว่าเขาเล่นจากเขาอยากเล่นการเรียนใช่ไหมคะ เขาแบบเขาอยากเรียนเก่งขึ้นแบบว่าเป็นแบบทุนการศึกษาอะไรแบบนี้ซึ่งเขาก็ไม่มีเวลาว่างด้วยแหละนะคะทุกคนซึ่งเขาก็ไปไหนมาไหน เยอะนะคะทุกคน ซึ่ง ทุกคนอย่าเพิ่งหายไปกันใครที่ติดตามเขาเห็นเขาแจ้งเตือนนะคะกดเข้ามาได้ตลอดเดี๋ยวนี้เขาจะมาลงคลิป เป็นปกติแล้วนะคะทุกคนซึ่งเดี๋ยวเขาจะมาขอถามคำถาม Q&A ที่เขาเมื่อปีที่แล้วเขาถามทุกคนนะคะทุกคน เดี๋ยวเขาจะจำมาถ้าบางคำถามนะคะทุกคนเขาไม่ได้ตอบของใครเขาก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าเขาลงตอนดึกนะคะเขาง่วงนะคะทุกคนมา คำถามแรกนะคะเป็นของ แบบว่าเป็นของผู้ชายคนหนึ่งเป็นของน้องคนหนึ่งนะคะถ้าเกิดเขาอายุมาก เขาเป็นน้องชายแหละเขาบอกว่าเขาถามว่านะคะเขาถามว่า พี่อยู่ปไหนพี่อยู่ปไหนคะผมอยู่ป.5 ซึ่งปัจจุบันนี้น้องก็น่าจะอยู่ป.6 ม.1 ไปแล้วนะคะอยากจะบอกว่าตอนนี้พี่อยู่ม.3 นะคะ อ้าวแล้วเขาก็ลืมบอกไปทีนึงด้วยนะคะทุกคนว่าเพื่อนเขาก็มี2คนด้วยกันนะคะทุกคนอีกคนนึงก็เลิกทำคลิปแบบเขานั่นแหละค่ะอีกคนนึงก็ยังทำคลิปอยู่เขาก็ได้ไปเม้นในชอบเขาแล้วนะ ถ้าเพื่อนอีกคนนึงที่เขาเลิกทำคลิปไปกับเขามาเห็นเขาก็ ไม่เป็นไรก็มาทำคลิปก็อย่าหาไปเลยนะมาทำคลิปด้วยกันเถอะนะ โอเคค่ะมาคำถามที่2กันนะคะก็เป็นเพื่อนเขาถามมาเหมือนกันค่ะเพื่อนเขาถามว่าเธออายุเท่าไหร่คะซึ่งตอนนี้นะคะเขาอายุ ตอนนี้เขาอายุ15แล้วนะคะเขาอายุ15แล้วนะทุกคนแล้วก็ไม่มีคำถามเลยนะคะก็ถามว่า พี่ชื่ออะไรครับ แล้วเขาก็จะตอบเลยนะคะว่าเขาชื่อน้ำค่ะและคำว่าข้าวคือชื่อน้องเขาเอง คือชื่อน้องเขาเองนะคะทุกคนใคร อายุมากกว่าเขาก็เรียกน้องใครอายุมากกว่าใครอายุน้อยกว่าพี่ก็เรียกพี่ละกันนะคะพี่น้ำนี้ได้นะทุกคน ใคร อยากเป็นน้องก็ขอได้นะคะเขารับทุกคำเขารับแบบไม่จำกัดเลยนะคะเบื่อมาก แล้วก็มีประเด็นดราม่าซึ่งเมื่อปีที่แล้วซึ่งเขายังเสียใจไม่หายนะคะประเด็นดราม่ามันเกิดขึ้นมา 2-3 ครั้งและอีกครั้งนึงที่เขาแบบเคยบอกไปแล้วเกี่ยวประเด็นดราม่าไปแล้วเขาบอกว่า ไม่สนุกเลยถ้าติดตามก็คงไม่ดีเลยค่ะ ก็เขาก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับคนแบบนี้หรอกนะซึ่งเขาไม่รู้นะคะว่าน้องเขาต้องการอะไรถึงแม้น้องเขาจะแบบ พิมพ์อะไรพิมพ์แบบว่าพิมพ์แบบเล่นๆแต่ก็ เขาก็เสียใจนะคะทุกคนแล้วก็มันมีคำถามนึงเขาก็บอกว่า เขาก็บอกว่าไม่สนุกเลย ซึ่งต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มาพูดแทนเขานะคะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะทุกคน ต้องขอบคุณจริงๆนะคะทุกคนที่ทุกคนช่วยเขา อันนั้นนะคะทุกคน ซึ่งเขาไม่รู้จะตอบแทนทุกคนยังไงดี ซึ่งเขานะคะทุกคนก็อยากมาทำคลิปสนุกให้คนนั่นแหละ แต่ต่อไปนี้เขาจะทำคลิปสนุกให้ทุกคนทำงานแล้วนะคะ สัญญา เขาสัญญาเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย